สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ โอ้เราตัดอ้อยเราตัดอ้อยบ่พอกันมื้อนี้ ไอ้รถอันสิบล้อบ่พอกัน เลยหยุดเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งรถตัดอ้อยเบิ่งเบิ่งเรื่องในไห้กันเนาะครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้ามาสู่บรรยากาศในไร่ของเรานะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราก็ คีบอ้อยจนถึงสี่ทุ่มนะครับ นี่เป็นอีกแปลงนี้ก็จะหมดนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่ครับแปลงนี้ จากงานสองงานนี่แหละแล้วก็ เหลืออีกสิบกว่าไร่นะครับ ยี่สิบกว่าไร่ ก็จะหมดแล้วฤดูกาลนี้นะครับ นี่เป็นไร่อ้อยบรรยากาศในไร่อ้อยของช่องจตุรงค์การเกษตรนะครับ เป็นส่วนของน้องชายครับไปเบิ่งว่าพี่น้องว่ามัน ได้ไปสิเบิดแล้วล่ะได้อยู่สองเที่ยวบางแปลงนี่ น้อยๆนะครับ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดแดดเดี๋ยวนี้ เปียก้นเก่าครับลุงคุณกับพยายาม สีแล้วแล้วแล้วล่ะครับ ใส่ได้ซักลักบองแล้ว บางอีกับแป้งหน่อยเท่านี่แหละ ย่ามเฮ็ดอ้อยกับเฮ็ดอ้อยครับย่ามอันเกี่ยวเขากับเกี่ยวเขาย่ามดำหน้ากับดำหน้า อ่าย่ามผายเขากับผายเขาบ่แม่นดำหน้า เอาว่างว่างบัดนี้เพิ่นสิจัดหัวมันก่อนได้พี่น้องฮะ อ่า ไงกบเทียบเลยบัดนี้ คีบแล้วก็ว่างคีบแล้วก็ว่างนะครับ เดี๋ยวยังถอยลงไปเอา พยายามกินข้าวไปบัดนี้ รถซับสมบูรณ์มันก็ห่างไหม สายพานมันบ่ลำเลียงมันก็เลยเอาแกไปไปบางหันเอ้า สิบล้อบัดนี้บัดบ่บัดบ่มีคิวรถตัดเนี่ย เอา เลยบ่ได้ถ่ายจักอันเลยบัดเนี่ย
แล่นกลับไปหาเทียม
เมื่อยมันระบ่ไหวมันยาวโพดยาวโพดเทียม
เทียม
ถ่ายเบิดแล้วมันยาวโพด
ยางยางน้ำมาไหว
โอ้ยไอ้หมูเราเหยียบรถจนว่า แล่นเร็วโพดแล่นนำบ่ทัน นี่มันคีบอยู่พุ่นครับ สิเบิดแล้วมั้งนี่เหลือซ้ำนี่เหลือดอนนี่มั้งนี่ เดี๋ยวก็ได้ปิดให้แล้วมั้งครับ
ไปพูดแล้วไป
แต่เบิดไปบัดนี้แปลงได้บัดนี้
จะจุดนั่นเราอันนี้
เออเหลือแต่ฝายโปง
เออฝายโปง
แปลงสุดท้ายแล้วเนาะ
ตายแล้ว
จักไล่แปลงนั่นน่ะ
เอ้าคน แปยี่สิบ
เออแปลงสุดท้ายของพ่อยี่สิบไร่
มันนั่น
แต่มันเป็นอ้อยต่อ
น้อยต่อ
มันได้แล้วอยู่หรอกมือเดียวก็แล้วดอกมั้ง <coughs> แปลงนั้นก็จะโละครับเดี๋ยวพ่อก็โละ <coughs> จะปลูกมันไว้พี่น้องแล้วจะมาปลูกอ้อยอีก <coughs> นี่นะครับเป็นบรรยากาศของ ชาวไร่รายย่อยนะครับ <coughs> เงินบ่ทันได้หลายครับ <coughs> เครื่องเคียบนี่เป็นของปัญญาประดิษฐ์กลนะครับ สมัยนี้มันยังยังสบายหน่อยนะครับเพราะว่า เราใช้เครื่องจักรเข้ามาโอ้แต่ก่อนคนแบกสามสี่ห้าคนหน่วยหนึ่งเบิดเบื่อเบิดขึ้นครับ <coughs> แต่พอมีรถคีบเนี่ยก็ยกระดับขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ทำให้เราสบายขึ้นได้งานได้ได้งานเร็วขึ้นนี่แหละครับ ที่ <coughs> ที่ว่า <coughs> ขอไปครับ <coughs> ทำไมคนถึง บอกว่าช่องจาตุรงค์มีแต่รถไถ <coughs> ขอไปครับ ที่มันมีแต่รถไถเนี่ยมันบ่เป็นอย่างไรพี่น้อง มันอำนวยความสะดวกครับ แล้วมันก็เลยเป็นวัตถุประสงค์หลักของช่องที่เอามาให้เบิ่งพี่น้อง เทคโนโลยีบ่ว่าสิเป็นระดับใดก็เอาประยุกต์เอาเข้ามาใช้ครับ นะครับคีบแล้วก็ว่าง สังเกตนะครับน้องผมคีบเป็นสีบอล <coughs> เหยียบรถได้สิบอบึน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 ได้ มันสิบอบึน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 นะครับ มันสิเหยียบรถนิ่มๆไปธรรมดา แต่ว่ารู้สึกว่าพวงมาลัย power รุ่นน้องบอกว่าฝืดแล้วครับ โอ้บุญรถตัดอ้อยมันก็สิเป่ามันละทางบุญ <coughs> ผมก็มาไม่ค่อยถึงแปลงนี้นั่นแหละนะครับ ของน้องเขา มากอะปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บ เป็นบรรยากาศต่อจาก ตอนที่คีบตอนกลางคืนนะครับ เออเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างใหม่กับส่งส่งเขาทาอยู่ส่งคืออยู่ครับ ยางเดิมมันโล้นแล้วนะครับ หาเงินมาซื้อยางรถตัวบัดนี้หาค่าอะไรค่าเสื่อมไป ยก ยก <coughs> ยก ว่าแห้งบ่ได้เลยพี่น้องเสียงแหบ เพิ่งเป็นวัดน้ำเอาได้คลิปนี้พ่อสำนีเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ ให้ได้ยักสองหมื่นสามหมื่นเด้อพี่น้อง